โอ้เออเออเด็กอยู่บนทิศนั้นไม่ได้ละเรื่องนู้นที
เนี่ยอะไรอ่ะ
โบ้นักดนตรีโบ้โมเบ้โบ้ด้านก็
อ่า
ซึ่งวัน วันนั้นนะที่จำได้ที่ว่าเตือนเม็ดตั้งเปลว
เป็นเปลือ
เราไปนอนถึงโรงแรมก็ไม่นอนไม่ก็ไม่จ่ายโรงแรมไม่ล่ะก็ไปอู้กัน
โอ้แต่ทำไมอยู่บนทริปก็ไม่ได้นอนโรงแรม
ไม่มาแต่นอนได้นอนโรงแรมที่หนึ่งแต่ไปจากไม่โรงแรมท่านที่ตั้มเลย
อืมอืม
โรงแรมท่านที่ตั้มแต่ว่าก็ไม่โรงแรมก็โรงแรมของเขามันโรงแรมไม่ ว่าเออรามรามกับปักโกเล่นได้แต่โอ้ไงนู่ครบตายเลยนอนไปจับครบตายโอ้
อ่า <laughs> เออซึ่งวันเปลือ
เออซึ่ง อืมไม่นอนวัดจำได้ว่าวัดบ้านตาก จังหวัดตาก
อืม อ่า
วันนั้นก็กันนะว่าโป้ทบไม่มวยไอ้กลางวันเนี่ยเรามาด้วยใจไม่ก็เพิ่งโป้เด็กพอเจ็ดนะว่าเอ็นคุณก็เลยบอกแต่เราก็ก้าวไปนอนแต่ในวัดมันปักไม่ได้เลยว่าปลามันป่านปลาก็มา
อืม อืม
แต่แดนเซอร์มันป่านที่มันจะตักจุดมันเลยมันจะตั้งในวัดไม่ได้ซึ่งก็เข้าใจไปนอนที่ไอ้
อืม
จารากูเมน
อืม
ลาเปลวนี่ก็จะลาเปลวแต่ก็ไม่มีจารากูเมนไม่มีจาราไอ้อันนี้ประสงค์ก็ได้ไม่มีแล้ว
อ่าลาบ อ่า
ก็เรียกลาเปลวเลยจาราเยอะแล้วแต่ว่ามันเป็นเปลวเจียงการนะ
อืมก็เรียกว่าเป็นเป็นเจิงโกน
เออมันไม่ เออ
อืม
ตึกตะกอนไม่มีเมนเนี่ย
คือเป้าเจิงตะโกนอ่า
เราที่เราไปก็ ลงไปตึง เด็กเดินเชื่อว่าเจ้าจะเม็ดกาไปตึงตากป้ากันมั่ง
อืม
เออพยายามดาวัดแล้วก็เดินมา เดินโน้ก้าวมาหนึ่งก้าวกันแล้วบูเดินเชื่อนะหนึ่งก้าวทิมจมต่ำกันนู่นเย็นๆแต่บอกว่ากำเลย
อืม อ่า อ่า
เออไอ้พวกนักดนตรีก็เริ่มเมาเวลามาจะเล่าวันเราเราก็ที่นู้นเรา
ตึง
ก็กินเหล้า ที่ที่บิ๊กพี่พี่
อ่า
แต่บ่าวยาวก็เมาแต่ว่าเมาเหล้าตามนิ้วจ้าตามนิ้วเลยตามนิ้ววันนี้เจอจุน้
โอ ตามนี้มันคือจ้าอ่าอ่าอืมอืม
อ่าเออเป็นเหล้าเจอจุนเมาตายโอ้แล้ว
เออ
แต่เดี๋ยวเมากันเดี๋ยวเมากันจึงเห็นอันไปเห็นเลยก็เพิ่งป้องไปไหม
อืม อืม
ก็กวยแดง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 เดี๋ยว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 การอะไร
อ่า
ตัดดนตรีเขาไม่รู้ก็นึกปลื้อ
เป็นเปลือ
อ่ะยาว เฮ้ยมาเร็วไปไปดูที่ไปดูไปดูอะไรวะแดงแดงไปดูที่ไปอะไรวะ บอกก็บอกพี่ไอ้ผีอะไร
อ่า
มามามาไม่ต้องกลัว ผีที่ไหนมันนี่ โมเต็มที่
อ่าอ่า
ว่าไม้ไปเดินนึงไปเลย ซึ่งก็ยิบไปดึงดึงครบยิบไอ้ไม้ไปอะไรไม้ไปเดี๋ยวก็ตุ้งพี่เดี๋ยวเขาเขาเดี๋ยวเขาเกี่ยพี่เดี๋ยวลูกกันไอ้เดี๋ยวไปกินมันที่
อ่าก็ไว้ปิกล็อก อ่าอ่าอ่า
เอ อ ตึงเห็นดัวลูกตั้งคุยกินในมันทีอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ก็ก็บอกไปงั้นเลยไปที่เขาคิดว่าลูกคิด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 อืม
อ่า
เฮ้ยเจ้าเป็นอะไรตายอ่ะ เรียก เจ้าเป็นอะไรตายว้าไปไปไปกลับบ้านกลับไปนอนกลับไปนอน ไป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  ไม่นุกแหละกูวะแป๊บเดียวอย่าไปมาเตือนต่างลาปลิว
โรย
เออพี่ข้าวเด็ดเด้อไม่ใช่เด้อคือแล้วคืน ได้เล่นไปตามเจ้าวัด
จะเป็นอะไร วะ
เออแน
จะเป็นอะไรตาย
่เจ้าเป็นอะไรตายตอนนั้นมันดังอยู่เลย ไอ้ตอนนั้น
เออว่าทีมพี่ไปทีมวัวกะโลกก็
ไม่ เออมาถึงวัวคิดเลยแหละ
เออกันเออ
แล้วว่าเบลอครั้นแล้วว่าพี่ข้าวแก่ตายเด็ก
อันป๊อก วันนั้นรอบคนยิ่งกว่าใจอะที่ไปทีมเดือน
ไม่ใจรู้
อืม
ไอ้เราก็ไปก็โอ้ไปเด็กๆอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ต้องเฉยแล้วคือแบบเออนอนมันห่างๆกันแล้วมันจะมันโยแก่ๆกัน
แต่พี่เป็น อ่า
แต่ว่าพอเมาเลยเดินตึงแล้ว
แต่ไม่รู้ไปเลย
แล้วก็ช่วยกันลุกกันดิ
เออ
ความ โอ้ก็รู้เลยว่าเรียนแบบมั่ว มั่วดังนู้นเบอร์มันดันดีใจแต่เถอะ
เออ อันดีนะที่ไม่เอาหัวลูกกันเหมือนแต่ตำน้ำจิ้มไอ้
มันอยู่มันอยู่ในกล้วยเลย
จ้ะ
เอามาคิด
ตึงเลยเดียวเร่งตึงลบมาอยู่โนราแล้วตึงก็ไปอยู่กับไปที่โรงแรมเรือ
นะ
ไปเลยเจอ
เออกันนั่นเลยครับ เขาปล่อยกันดูราว่างเลยอะ
อ่า
วายไปอ่าปักพวกเลย
อืม
ที่ไปอ่าปักพวกก็คืออ่าไอ้ตุ้ง
อื
ไอ้เจ้ยไอ้พีไอ้จอง
ม อืม
ไอ้ประเทศเองก็ยังเป็นบุญเจงตะติงปลาอยู่เลยตอนนั้นก็ยังอยู่ก็อยู่เอกใจเลยแล้ว
อืม
เราก็ออกจากบุญพิษแล้วมามาอยู่เอกใจแล้ว แต่เรายังอยู่ร่าอยู่
อ่า
แล้วเราก็ไป
อืม
เปิดตึงเบียร์มาไม่เราอย่างร้อยเรื่องนี้ก็เก็บเบอร์ที่โน
โอ้ กาตัวเราอาชีพเร็วนะอยู่กันนะ
โอ้
ใช่เนยได้อะประมาณใช่เนยนะอยู่อะ
โอ้ไม่ร้อย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ใช่ร้อยทิพร้อยหนึ่ง
อ่าอ่า
ปลาตู้ร้อยหนึ่ง ปลาตู้ร้อยหนึ่งร้อยนอนอะไรปวดท้อเต้หนึ่งหนึ่งเต้นู่นแหละ
อืม ตึงกาไปล่างเวทีนี้เพื่อไปเพื่อไปอ่าทีมงานตลกทีมงานปรับพวกอ่า
เต้หนึ่งนู่น แม่นแหละกะก้าวว่าถึงเรานวดเกลาลูกรังนี่กูไปเบื่อ เดี๋ยวแต่ละเวลานี่แต่ตัวได้ดีโมละก้าวนี่
เออนวดนวดเลยเหมือนใจอันไหมใช่ใช่ไอ้ใจได้แหละที่วัดแต่กับเนื้อหนูร่าไหมตอนเราไม่อันตีนวด อย่างวายนวดเลย
เออเออเออจ่ายนวดออกมานวดยาววันนั้นเรา
อ่า โอ้อ่าอ่า
นวดยาววันนั้นเลย ซึ่งเสร็จแล้วก็โคไม้ก้าว
อืม
อ่าตอนนั้นโจงเก็บเก็บตู้จำได้โจงเก็บตู้อยู่กับลุงลุงกันรู้จักกันก่อนเด็กเก็บตู้อยู่ทำให้บนที่กับร้อยนู่นแหละ
โอ้ อ่าอ่า
ซึ่งก็ อ่าโจงมาก้าวพอเราโจงก็เก็บตู้กับลูกพวงเลยบอกว่าปั๊บโจงมาก้าวแต่ว่าลงไงก้าวอ่ากูอะไรกูเลยก็ไม่ได้อย่างกูนี่ แต่กูว่าไม่ใช่กูมาเล่นี่ไม่ใช่กูมาเล่ไอ้กระใจเบื่อไอ้กระใจนี่เรา
อืม
กูมาเบียร์ก้าวก็
อ่า
ซึ่งก็
<laughs> เออแต่แต่พ่อมันไม่มาแกมาเล่นะเปล่านะเออ
ได้
อ่า
ไอ้กูปั๊มปีหมดได้ไปก่อน
เออ
แต่บางเรื่องลงไงก้าวไปลงไงก้าวครับว่าเนี่ยน้อยกูไปหาจงกูอ่าแต่งไม่ได้บ้างก็ไปหา ไปเตง บอกว่าตัวโกไม่อยู่แล้วแล้วตอนนั้นนะเขาก็ตืบดินก็ไปอยู่ด้านนอกกันแล้ว
อืม อ่า
หยุดไปคืนหนึ่งก็ไม่มีตลก
โอ้ก็คือคืนที่ไปนี่คือคืนที่ไม่มีตลกเลย
เรื่องแต่ ไม่มีตลกตอนนั้นไม่มีเป็ดไม่มีโต้งไม่มีไอ้ก้อยไม่มีไอ้บีก็ก็ไปตืบดินก็ไปอยู่ด้านนอกกัน
อืม
เชื่อแต่
ก็คือเลือดตาเดียวว่าคุณได้ติงปลาอ่า
เตง เออเชื่อแต่บุญเจงแต่จริงปลาอยู่
อ่า
จุดนู้นจุดไอ้ไอ้เรื่องแต่ว่าลังกาทุกะอายุนู้น
อ่าอ่า
จะไม่
อ่า
จะไม่หนักรองก็คือ วันลบ
อ่า
ตันยุ่งลงลำตอนนั้นแต่ว่า
อ
ลบกันื
มแกอยู่ใช่ใช่อันใช่ใช่สีดาวมายุรีมามากันแน่นะนะใช่อันแน่นะอ่ากัน
อ่ามันมันมันแต่นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็
อ่า
พวกเขาไปตาลังปั๊บ ก็ ไม่รู้เป็นแล้วเคยเรียนไอ้บุญเจงเขาก็นั่ง
อืม
ไปวิธีของเขา ซึ่งก็มีมีจัดใจ
อ่า
มีจักรปั้น
อืม อ่า
มีวันลบตรงนั้น
เรื่องการต่ำเปลือเดียนปอการล่างเวทีตึงบอกไม่มีตลกวันนั้นเลยตีเล่เคยวันนั้นตึงต่ำเปลือต่อ
เออ พอนั่งคุยกันกับบุปิ ศาสตร์จักรพันธ์นั่งคุยกับชัดเจยนั่งคุยกับ ประเทงเนี่ย
อ่า อ่า
สักเดียว ไหนว่ามา
อืม
มาโบไอ้โบนู่มาพอดี
อ่า
ลงรถบุมบัมบุมบัมบุมบัมเข้า เข้าไปในเต็นท์ก็คือไม่ได้เคย
อืม
ไม่รู้เคยไปบอก ดิจาดว่า ไอ้ไปเตงไม่รู้ไปบอกว่า
อ่า
ไหนว่านุ่งบ่ยาวมาเกี่ยวกันคืนนี้ว่า นุ่งบ่ยาวมาบ่นี้
อ่า
ที่จะว่า ถึงงานว่าถึงกับน้องยาว
อ่า
ว่าครับ แต่เดี๋ยวขึ้นเล่นแล้วก็ปีก็เอาลูกเอา
<laughs> มัดมือจอกเลยเออ
เออเอาขึ้นเล่นแล้วก็ปีเอาลูกเอา
อ่า
เล่นปลื้อ ไอ้เวทีลูกตุงโลแม่แม่เล่น
อ่า
โอ้เล่นจะดูร่า
อ่า
แต่กูบอกเลยว่ากูเล่นไปอยู่กับบนทิศมาแล้ว
อืม
ซึ่งกับผมว่าแล้วนี่ขึ้นปื้อแล้วผมนุ่งเก่งกับท่านเป็นกับของน้ำมือ
อ่า
แต่แกว่าอะไรที่เสื้อใครได้มั่ง
อืม
อ่า เลยได้เชื่อปีจาบ
อ่า
ได้เชื่อจักรพันธ์
อ่า
เออสูตรของจัดเจย
เออ
ทุกโดย
เออเออ
บุกเตยเดี๋ยวเชื่อบิจาเรือจักรพันธ์ถึงกับทูตทูตกองจัดเจย
อ่า
ซึ่งเอายืมเบนบัดนวดไอเวทกุนวดบัดลบ
มารอดที่ยืมเกตคนนวดมีมันลบมัน
แล้ว ว่าไม่กูนวดมึงมาไม่ ของหนูมีค่ากูอันเป็นเรื่องไปแล้วโอ้ วันลบอย่างเดียวกูนวดกัน กูก็ไม่อยากโกนนี่กูว่า ว่าคนยิงไม่โดนเอากูได้ด้วยมันไม่นวด กูก็นึกว่าคนยิงกันใช่ไหม
เออเออเออ
ของหนูมีค่าแล้วกูเอามันเอากูได้เร็วมั้งไหมเอาไว้กู
เออ ตึงได้มีดกูได้ชุดมาครบแล้วได้เสื้ออ่าเจ็ดเจมกุลต้องมาได้อ่าสูตรกล้องแกก็
แล้วคิดมา เอ่อทุกจัดเจยว่าเสื้อกล้องจักรพันธ์
โอ้ โอ้เออเออ
เออ
ได้มาครบแล้วคนนวดเร็ด
ได้ เออเด็กไทยเด็กไทยก็เวทคนนวดกล้องไอ้วันลบ
อืม
ไปได้เครือกไอ้ตานิน
อ่า อ่า ครบชุดแล้วเดียน
เออได้เครือกตานินชอบจุดเทียน
อ่า
ซึ่งกับกางเกงกันก็เบก
อ่า อ๋ออ่า
กางเกงเขาไหนวะ
อ่าอ่า
ไหนว่า หนุ่มและที่น้องนี่ใช้ได้ไหมตัวนี้
อ่าแต่ตลกอยู่กันต้องใช้สูตรเป็นนะ
ก็ใช่ประดาน
ตลกอยู่กันนะนะ
คนได้รูดไป
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็เล่นไอ้ไอ้ชุดไอ้ชุดมาจากคน จำได้ว่าชุดมาจากคน
อืมเออลังกาตุกะไม่อยากอยากคนอ่าอ่า
เออแต่มาจากคนอ่าเดี๋ยวไปเข้าไปอยู่ไอ้ลังซึ่งเราแต่งลังกัน
อืมอืม
ไอ้ไปเต่งแต่งลัง
อ่า
เออแล้วก็ไปเต่งมาเล่นไอ้ไอ้เจียกหลอดอ้วงอะไรนั่นแหละ
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งกับเราผาก ซึ่ง
อ่า
จันที่กันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเย่าผาก แล้วกลัวแล้วปาก
อืม
อืม
<laughs> ไม่นัดกันที่แต่เรียกว่าปาก
ไว้นะที่
เออ
ว่าปากปากมาจากคนนะไปเตะว่าปากแต่มึงกัน แล้วกูปาก
ซึ่งเราก็ไม่ว่าเห็นตีว่าก็เล่นกันปลื้อใช่ไหมก่อนหน้านี้
ไม่เคยเล่
อืมกลับไปคืนนั้นคืนแรกเลยอืม
เออแล้วถึงขึ้นก็ไม่ใจก็ขึ้นแบบว่าเดยมันเมื่อหนูรานะลงเอกาใจเออ
อ่า เอาเออเออคืนได้ดูลิเออ
พอขึ้นไอ้ลูลิก
ใจใจกลางเวทีเออ
ขึ้นไอ้ลูลิกนึกกูท่านแก่ตายก็ยัดแบบยัดไม่ดูกี้ไว้เหี่ยวนี่ ขึ้นเลย
เออเราบอกบรรยากาศ
อะไรตามกับพื้
โอ้และถ้าบรรยากาศตอนนั้นนะป้ากับมุนชิดตอนนั้นความรู้สึกที่ว่าคนมาเล่นหน้าเวที ตอนนั้นปริมาณคนมันมันแตกต่างกันไหม
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าปากใต้นะ มันโต้ป่าไม่ได้เลย
อ่า อืม
พอบ้านไปยกป่ามาก
อ่า
แต่ถ้าปากอีสานนั่นปากอีสานนั่นก็เก็บทุก
อืม
มันประเทศป่าโรบานเราเนี่ยก็เก็บร้อยหนึ่งแต่ปากอีสานนั่นเก็บยี่สิบ
โอ้ ก็ก็แลกแลกว่ากาตัวมันตู้กับปริมาณคนมันก็มากขึ้นอ่าอ่า
มัน แล้วก็ถ้าเก็บที่ชิปมันไปเต็มรถดีเต็นเลยนี่แต่ว่าลบเม็ด
อ่า อ๋ออ๋อคือคือเขาก็ไปถึงหน้างานกันลบเลยแต่แต่ว่ากาตัวแพง
ก็กาเบียก็โต ลบ
อืม
ลบเลยแต่ว่าเขียนขึ้นไปก็ขึ้นบัตรบัตรเทที่บาทนี่ก็ลบเลย
อืม
แต่ยี่สิบเลยไหม
อ่าอ่า
คนมากแล้วแต่ยี่สิบบาทนั่น
อ่าถึงบอกขึ้นขึ้นเราเรามาขึ้นไฮดรอลิกตีนี้ถึงมัน มันบรรยากาศที่แตกต่างกันเลยอะถึง
ไม่เหมือนกันเลยแล้วบรรยากาศแตกต่างกันละเดียน หวานสั้นหนดหนดเม็ด
อ่า
มาอยู่รากาแล้วอยู่รานั่นตั้งแต่ลืมไอ้บุงมันทิศเลยมาจากเกลือขี้โลเมกาแต่โลรามันฟัก
อ่า <laughs> เออเออเออ ลืมบรรยากาศเขาไปเลยไม่คุ้นเลยกับวงดนตรีอ่า
เอ๊ตอนอยู่ราอันกระดูกตาย ตอนนั้นจีบเด็กไม่ม้อยอยู่ราอืม
อืม ปั่นเปลือ
โอ้ เด็กหนังเล่คนเล่นตีเล่นแต่มีได้ไหมเด็กคนหนังเล่ไอ้ไอ้นั่นเลยไอ้ที่ว่าตัวตัวหนักคืนนั้นตัวหนักคืนที่ว่าตัวหนักปืนที่ว่าไอ้เป็นเก้าอี้พิงยาวๆนอนนอนแล้วนอนเลยได้
อืมอืม
เอ้คนนอนเล่ถึงโดเล่นบอเด็กบอลยิงม้อยนอนเล่นเล่ปอนั่งลึกบอว่าลึกกูพาไปเล่นนั่งใจ
อ่า
เออเล่นนั่งใจก็ไม่ตีป่าเรื่องการปูนั้นนั้น ลืมพิมพ์แล้วหลักชาติเดนเตอร์ไป โอ้หนังเล่โอ้
<laughs>
เฮ้หนังเล่มาใจเลย
อ่า
หยัดแม่กล้ากลับเลยบอกอีกชาติทั้งนั้นหัวหน้ามันเปียกเปียกหยัดแม่
อ่า
ไปปูแล้วมันขี้แล้ว
เลย
มันขี้อยู่ไปฟังได้ ไม่รู้ใครฟังใจนายหรอกนะ ป้าตั้งแต่
คือ
หยัดแม่เด็กเด็กกระตุ้นเลยแต่คืนนั้น อีนู่นก็
ไปกับมินกี้นี่นะ
อีนู่นก็ อีนู่นก็ อีนู่นกระตุ้นกูก็หยัดแม่จะเราจะเรา ว่าลงเวลาเลยนู้
เออ เออแต่เรียกเราเราก็ก็ ก็เหลือแต่เรียนก็เหลือแกรุงเป็นเลยนะถึงมันแย่งนั่งใจโตเลยนะเออทำไมอันนะ
นั่งใจอยู่อีกเหลืองหนึ่งแล้ว นั่งใจเหลือง
อืม เออ
คือว่าป้ารถรุมแล้วนั่งใจ
เออ
เราก็แบบอย่านอนมันกูก็นอนกลางวันจ้ะ
อ่า
คืนนี้ป้าเด็กเลยนั่งโกแล้ว
เออ
ว่าเด็กกันได้เนี่ยมันไม่รับแล้วคือว่า
เออมันยิงไม่ต่างคืนนะมันต้องมีเจยเลยเออ
เลยนั่งเส้นกลางวัน
เออ
นั่นเลย เพราะว่า
เออ
กาว่าอะไรนั่งเส้นกับป้ามานอนใต้โรงพยาบาลแต่เดียวพี่อะไรเนี่ยป้าไปทับเป็นกูเมื่อกี้นี่แหละ อย่าไปนู่นก็เด็กตัวตั้งช่วยอย่าเราอย่าดังเมื่อกี้เนี่ยตู้เลยมันกระตุ้นกูกระตุ้น
ใช่ มันโรแมนติกอยู่เลยนี่ตะกี้ไม่เล็ดหรอก
เออแล้วไปดูลูกไปการได้ไปกว้างใจไปไอ้เราเนี่ยว่าถ้าว่าหนังหน้าจอมันว่างก็ใช่ไหม
เออ
ซึ่งก็เลยยับไปตะกี้นะไปพูดที่กว้างกุนต้นมันเบือดเบือดตะกี้
เออ
แต่ว่าก็คือว่าไอ้ที่กุนต้นนั้นก็กูไม่รู้ว่าลูกไปการเอ้ยไปกว้างไปแล้ว เรามันเบือดเบือด ไปดูตอนเปียกไปแล้วนี่ระวงเมืองลังเมืองเปียกไปแล้ว